ค่ะก็สำหรับ Jungle The Cafe นะคะเรามีทั้งหมดอยู่ 3 สาขา ก็ได้ทำตามนโยบายของภาครัฐและจังหวัดเชียงใหม่ที่มีประกาศให้หยุดทำการบริการนะคะตั้งแต่วันที่ 23 เดือนมีนาคมจนถึงวันที่ 13 เดือนเมษายนนะคะตามมาตรการของทางภาครัฐทั้งหมด แล้วก็เรายังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ยังสามารถเปิดให้บริการได้ก็คือ ต้งนา Natural Resort นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติที่จะเห็นทุ่งนาพื้นที่สีเขียว แล้วก็เราก็อยากจะเชิญชวนให้กับทาง นักท่องเที่ยว หรือใครอยากจะมาหลบโควิดที่นี่ได้เลยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้ทำก็คือได้ออกกำลังกาย มีปั่นจักรยาน แล้วก็มาวิ่ง ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติของเรานะคะ เป็นอากาศที่ปลอดโปร่ง ก็อยากจะเรียนเชิญทางนักท่องเที่ยว หรือว่าใครที่อยากจะหลบโควิด ก็มาที่ต้งนา Cottage Natural Resort ของเราได้เลยนะคะ
ในส่วนของที่พักนี่เราจัดโปรโมชั่นอะไรไว้ให้กับ
สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยค่ะ เราก็รับโควิดอย่างเต็มๆเลยเนาะก็ มีโปรโมชั่นลด 50% เลยนะคะสำหรับที่พักจากราคา 2,500 บาท เหลือเพียง 1,250 บาท และส่วนพูลวิลล่าก็จะเหลืออยู่ที่ 1,500 บาทจาก 3,000 บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมีบริการ ชาบูตอนเย็น ให้ท่านที่ ใครที่ไม่อยากออกไปนอกพื้นที่นะคะ จากชุดหนึ่ง599 บาทสำหรับ 2 ท่าน ก็จะเหลือเพียงแค่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ